ครับสวัสดีชาวผู้รักไก่แจ้ไก่ต่อไก่สวยงามทุกท่านด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็พามาชม เด็กปั้นนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดมีอยู่ 4 ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหูแดงนะครับ หูแดงนะครับตัวนี้นะครับ หูแดง ตัวนี้ขันเพราะตีปีกดังโคตรๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ สี่ตัวนี้ก็เหลือจากที่ผมแบ่ง พวกพี่น้องเข้าไปนะครับ ก็ เก็บไว้ ชุดละตัวนะครับ นี่มีแต่ตัวนี้ก็เป็น คนละแม่เอ้ยตัวละแม่หมดเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ เป็นตัวละแม่นะครับ ก็เหลือ เก็บไว้ เล่นเองนะครับ ชุดนี้เก็บ ถ้าลงจากสังเวียนก็อนาคตก็จะลงเป็นพ่อพันธุ์นะครับ สี่ตัวนะครับ ก็มารอ ฟังเสียงของแต่ละตัวนะครับ เริ่มจากหูแดงก่อนเลยนะครับ นี่นะครับขันแล้วนะครับ ขันดีมากเลยนะครับ หูแดงนะครับ ตัวนี้ตีปีกดังมากนะครับ ตัวนี้ชุดนี้นะครับ ก็มันอยู่ที่เราฝึกด้วยนะครับ ของแต่ละตัวนะครับ ว่าเราบางตัวนี่ บางตัวแบบ บางตัวก็ไม่ตีปีกเลยก็มีนะครับ มันก็อยู่ที่ตัวไก่ด้วยนะครับ แต่ชุดนี้ผมฝึกให้เขากล้าๆ นะครับ คือจะปล่อยให้เขาเล่นแบบสบายๆ ไปก่อน แล้วก็ค่อยเอาตัวไก่มาล่อครับ ล่อให้เขาแบบกล้าๆ นะครับ แล้วแต่เทคนิคใครนะครับ ผมก็ฝึกอยู่ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าเก่งมากนะครับ พอไปวัดไปวาได้ครับ เข้าป่าเข้าดงได้ ไม่อายเขาเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ ไม่ถือว่าเก่ง 100% นะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เสียงขัน ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูมาชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ